ในโลกที่ขับเคลื่อนกับเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ การใช้แพลตฟอร์มต่างๆ ออนไลน์ต่างๆ เพื่อรับบริการกับศูนย์บริการน่ะก็เป็นสิ่งที่สะดวกและก็รวดเร็วครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกัน ว่าการรับบริการจากศูนย์บริการ เพราะสามารถที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่โดยตรง รับคำปรึกษาต่างๆ รับคำแนะนำแล้วก็จบในที่เดียวเลย มันสามารถที่จะสะท้อนให้เห็นถึงการบริหารกำกับดูแลกิจการที่ดีขององค์กรอีกด้วยครับ ที่ผมมานะครับที่ศูนย์บริการ NT พัทยา1แห่งนี้นะครับ ความสะอาดตามมาตรฐานมีอย่างแน่นอนครับ แต่สิ่งที่เขาเน้นก็คือ เรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ระบบการจัดการต่างๆนะครับ ที่ให้กับลูกค้าได้รับความพึงพอใจสูงสุด ซึ่งตรงนี้แหละครับเขามีการได้รับรางวัลหรือว่าเป็นการรับรองมาตรฐานจาก GECC นะครับหรือว่าศูนย์ราชการสะดวกนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้แหละทำให้มีความแตกต่างกับศูนย์บริการทั่วไปอย่างมากเลยทีเดียวครับ เนี่ยฮะอย่างเช่นการกดบัตรคิว นี่เลยไม่ต้องสัมผัสเลยนะครับ ก็เข้าข้างในได้ ตอนนี้เรามาถึงคนที่จะให้ข้อมูลต่างๆ ได้แบบละเอียดแล้วนะครับ อย่างที่ต่างได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ก็คือท่านผู้จัดการขจรพัฒน์วรรณศิรินะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านเป็นผู้จัดการส่วนบริการลูกค้าเมืองพัทยา
ครับ
ครับ ผมก็น่าจะตอบคำถามเรื่องต่างๆของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ครับท่านนพงศ์พ่อปู่นะครับท่านเป็นผู้จัดการที่ดูแล ศูนย์บริการ NT พัทยา1นะครับ
จะพา หลาย ๆ คนเนี่ยมาดูแล้วก็มาทำความรู้จักกับการรับรองมาตรฐาน GECC หรือว่าศูนย์บริการลูกค้าที่เน้นในเรื่องของการบริการอย่างแท้จริง
ครับ
นะครับ เพื่อความสะดวกของลูกค้าคราวนี้ก็เลยมาหาท่านผู้จัดการ
ครับ ครับ
คุยยาวนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ ไปด้านไหนดีฮะ
ครับได้เลยครับเดี๋ยวเชิญด้านบนเลยครับ
ด้านบนตรงนี้นะครับ คราวนี้อยากจะให้ขยายความอีกนิดหนึ่งครับว่า GECC เนี่ยมันเป็นรางวัลเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับจริงๆแล้วโครงการ GECC เนี่ยเป็นโครงการที่ของภาครัฐนะครับที่ว่ากำหนดให้แต่ละ
ครับ
หน่วยราชการ นะครับที่การให้บริการประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรวดเร็วเรื่องความพึงพอใจต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของภาครัฐเองนะครับก็อยากให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยมีมาตรฐานนะครับในการที่จะให้บริการประชาชนนะครับจึงได้มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หน่วย ราชการอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องพยายาม active ในเรื่องของการบริการด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับครับ
ใช่ไหมครับครับผมแล้วพูดถึงศูนย์บริการ NT เนี่ยมีหลักการในการ บริหารงานด้านในองค์กรยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็จะยึดมาตรฐานนะครับตามรูปแบบของ
ครับ
GECC เป็นหลักนะครับแล้วมาทำการ ดูนะครับในส่วนของการงานบริการของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้บริการประชาชนอย่างรวดเร็วนะครับการสร้างความพึงพอใจต่างๆนะครับให้กับประชาชนที่เข้ามารับบริการครับ GECC เนี่ยจะ เน้นเรื่อง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพ แล้วก็เรื่องนวัตกรรมเป็นหลักทำยังไงแล้วลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยจะมีความสะดวกรวดเร็วนะครับอันนี้คือแกนหลักของ
อืม อืม
GECC มากกว่า
อืม
นะครับเราก็พยายามที่จะ มองทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายภาพนะครับ เรื่องการบริการต่างๆ เรื่องความสะดวกรวดเร็ว ความรวดเร็วในการใช้ไดทูเราได้จัด ตัวตู้ไดทูเนี่ยให้บริการลูกค้า
อืม
เข้ามาแล้วสามารถรับบริการนะครับ พอหนึ่งใบเซ็นเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 3 นาทีไม่สะดวก เพราะฉะนั้นเราได้พัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ก็เป็นที่พึงพอใจกับลูกค้า พึงพอใจกับผู้ใช้บริการ อีกทั้งเราพยายามยกระดับจากปี 62 เนี่ย
อืม ครับ ครับ
เราตามเกณฑ์กายภาพทุกข้อกำหนดเนี่ยนะครับของศูนย์บริการ NT พัทยา1เนี่ยเราครบเกือบ 100% นะครับเราก็มีการพัฒนาขึ้น นะครับ
ครับผมก็อย่างนี้ก็หลายๆส่วนนะหลังมองว่าทั้งในเรื่องของการ ดูแลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นห้องน้ำอย่างที่
ครับ ครับ ใช่
พี่ขจรทัศน์ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ใส่ลงไปรวมไปถึงเรื่องของนวัตกรรมอะไรต่างๆที่นำมาเพิ่มเติมในการบริการด้วยนะครับ
ครับ ครับมีหลายอย่างนะครับที่เราพัฒนากันขึ้นมาอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมน้องๆช่าง รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆด้วยที่เราพัฒนาขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการ ที่อยู่ห่างไกล ยกตัวอย่างเช่นที่เกาะล้านนะครับ
ครับ
เราลูกค้าต้องเดินทางจากเกาะล้านมาที่ศูนย์บริการนะครับใช้เวลาไปกลับประมาณ
อืม
2 ชั่วโมง เราก็ทำแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับลูกค้าไม่ต้องเดินทางมานะครับ ลูกค้าสามารถที่จะสแกนการจ่ายเงินอะไรต่างๆ
อืม
รวมถึงการขอติดตั้งอะไรต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันของเราได้เลย
โอ้คราวนี้อยากจะถาม ถึงเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรภายในของเรานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมทำงานภายใต้นโยบายนะครับการกำกับดูแลของบริษัท NT อยู่แล้วนะครับ ที่ได้มีการกำหนดจรรยาบรรณทางธุรกิจไว้เป็นมาตรฐาน เพื่อใช้เป็นกรอบ แนวทางในการดำเนินธุรกิจ สำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรับทราบถือปฏิบัติและปฏิบัติตนอยู่ในแนวทางที่เหมาะสม ต่อการประกอบธุรกิจอย่างมืออาชีพ ตลอดจนมีคุณธรรม มีความรับผิดชอบต่อเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงผลประโยชน์สูงสุดของลูกค้าและองค์กร ถือเป็นแนวทางปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในการดำเนินการครับ
เงื่อนไขค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ยิ่งมาปฏิบัติงานจริงมาบริหารจริงในพื้นที่ของศูนย์บริการ NT ด้วยเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่ายากนะครับ
ครับ
ยากนะครับกว่าที่ได้รับรางวัลและก็รับรองมาตรฐานแบบนี้
ครับ ครับใช่ครับผมเชื่อว่านะครับในทีมของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้การศูนย์บริการเองหรือว่าทีมงานน้องๆที่ให้บริการเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ
ครับ
และมีนโยบายนะครับ ที่เราจะเดินไปด้วยกันไปสู่เป้าหมายในระดับเหรียญทองเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าไม่ยาก
ก็คือที่สำคัญอ่ะลำพังผู้บริหารอย่างเดียวไม่พอนะครับ
ถูกต้องครับ
จะต้องมีเป้าหมายเดียวกันกันทั้งองค์กรเลย
ที่เราจะทำ GECC เนี่ยเราต้องทำข้อตกลงกันก่อน
ครับ
หรือว่าพูดคุยกันก่อนนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระดับท่านผู้จัดการนะครับ ระดับน้องๆที่ปฏิบัติงาน รวมถึงน้องทีมช่างด้วย เพราะอะไรเพราะว่า ในการที่จะปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายภาพเรื่องการให้บริการเนี่ยทุกนะครับทุกหน่วยงานภายใต้ศูนย์บริการลูกค้าเมืองพัทยาเนี่ยต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์
ครับ
นะครับ การนำนวัตกรรมต่างๆ ก็ต้องอาศัยทีมช่างเข้ามารวมถึงน้องๆที่ให้บริการเนี่ยทำอย่างไรนะครับ เขาจะให้บริการให้กับลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเกิดความประทับใจมากที่สุด
ครับ
ส่วนใหญ่น้องๆจะเข้าใจ concept นะครับหรือว่าเข้าใจในคำว่า citizen centric นะครับ ก็คือเอา ประชาชนเป็นหลัก
นอกจากศูนย์บริการ NT พัทยา 1 แห่งนี้แล้วนะครับ ยังมีอีกถึง 19 แห่งด้วยกันครับ ที่ได้รับการรับรองศูนย์ราชการสะดวกนะครับ หรือว่า GECC นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยสรุปได้เลยครับว่ารากฐานที่ดีนะครับ เกิดจากการบริหารจัดการที่ดี ซึ่งทาง NT ได้เน้นนะครับในเรื่องของการบริหารนะครับกับการกำกับดูแลกิจการที่ดีนั่นเองครับ ซึ่งเราได้เห็นกันไปแล้วนะครับกับ NT พัทยา 1 แห่งนี้ครับ